สวัสดีครับ เอฟ ซี เหยื่อตกปลาเชียงราย fishing นะครับ วันนี้นะเว็บก็มีเทคนิคการตีเหยื่อนะครับสามท่า basic แบบง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีท่าอะไรกันบ้างนะครับ ที่เราใช้กันเป็นประจำนะครับ เป็นท่า basic นะครับสำหรับมือใหม่นะครับอ่ะไปดูกันเลยครับ ครับท่าที่หนึ่งเรียกว่าท่า overhead นะครับ ท่านี้ตีตรงนะครับ แต่ต้องอาศัยพื้นที่ด้านหลังต้อง พื้นที่เปิดนะครับ นะครับเล็งเป้าตรงๆ แล้วตีออกไปเลยครับ ครับมาท่าต่อไปเลยครับ ท่านี้คือท่า สามส่วนสี่นะครับ หรือสาม quarter นะครับ การวางคันอยู่ช่วงระยะหัวไหล่นะครับ ต่อไปท่าที่สามนะครับ side cast นะครับ ท่านี้นะเว็บใช้ประจำนะครับ ก็ อยู่ด้านข้างลำตัวนะครับ แล้ววาดออกไปแรงๆนะครับ ครับก็ลองไปฝึกตีกันดูนะครับ ทั้งสามท่านะครับ ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาบอกนะเว็บด้วยนะ ก็ขอให้ตกปลาให้สนุกนะครับ ตกปลาให้สนุกหมานๆด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม